เดี๋ยวถ้ามีผู้หญิงเดินเข้ามาในร้านนี้เอาคนแรกก่อนเลยนะถ้าเดินเข้ามาผัดกันเข้าไปจีบเลย ดูได้ว่าน้องจะชอบใคร
กาไฟ ดำดงเอ้ยอยู่ในป่าใครก็รู้เลย กาไฟดำดงเอ้ยอยู่ในป่าตามหา เรื่องคุยเอ้ยเอ้ยแสงคุ้มใจ
แล้วคนแรกซะด้วย อย่างที่บอกกันไว้ เฮ้ย
เฮ้ยเด็กมันอายเว้ยเด็กมันอาย
ผู้ชาย ผู้ชาย
แต่งตัวแต่งหน้าเหมือนพวงกุญแจมากเลย
สวัสดีครับน้อง
พี่หนูมีเสื้อสีม่วง2ตัวที่ว่าอยู่ที่บ้านน่ะพี่เอาปะ มีอยู่นะแต่ว่าหนูก็มีอยู่ที่ตู้ใช่ป่ะของพ่อตัวนึงของหนูตัวนึง ใส่ด้วยกัน
น้องครับ น้อง มีแฟนยังครับผม
เอาเรื่องแล้วเขินนะดิ
เดี๋ยวพี่ดูใต้นี้ไหม
เฮ้ย
อ๋อไม่มี อ๋อพี่
น้อง
เขินก็เขิน
พี่อยากจะบอกว่าพี่เองก็ไม่รู้นะ ว่าน้องเนี่ยมาแกล้งบ้าหรือเปล่า แต่กูเนี่ยบ้าจริงๆนะ จานผมว่าน้องเขาหนักแล้วเนี่ย
เขาไม่อยากคุยกับเราอะดิ เขาเลือกคนคุยหรือเปล่าออกมาแล้ว
น้องฮะงั้นเดี๋ยวพี่ขอกลับไปที่โต๊ะก่อนแล้วกัน
ไอ้ผังว่าไปเนี่ยพวกกูนะใช้กับพวกมัน
เฮ้ยจาน
ใช้คำว่าป้ากับหนูได้ไหม
ไอ้ชั่วข้อมูลเยอะด้วยมึงอะ
อะไรฮะ
เฮ้ยแต่ป้าไม่เอาน้ำยาล้างเล็บลบคิ้วหนูนะ
ใครไม่บอกมันวะ
ไม่ต้องกลัวป้า
พี่จะพูดให้ฟัง
ทำไม
แสบชิบหายเลย สวนแม่งเงียบ อย่างเงี้ย โอ้ไม่ได้อะไม่ไหวอะ
ทำไมคุยเรื่องนี้หนูพูดรู้เรื่องกันลูก เอาหน่าป้าไม่ทำหนูป้าไม่เอาน้องไก่เฟี้ยงหนูนะ นะไอ้พวกนั้นมาจีบคำพูด เอาเป็นร้องเพลงได้ไหมจ๊ะร้องเพลงคู่กัน แสดงว่าชอบเสียงเพลง
ใช่อะดิ
เธอไม่ตรงปกกะโหลกกะลาเธอจกตา
ไม่ได้ เดนะ
สงสัยอาจจะใหม่ไปน้องก็ไม่เคยฟัง
เป็นเพลง
ของแท้ของแท้แท้หวากูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนต้นตีนแน่แน่
อาย อาย
หมาส่ง
อาย เอ้ย
ไหวไหมบอล
พี่ผมสละสิทธิ์
เป็นของจริงของแท้พ่อมึงเหรอฮะ
ต้นไงพี่นุ้ยจ๋า
ต้องลำแบบศิลปะวัฒนธรรมไทย
เหมือนเมื่อก่อนตอนตี 4หน้าพระรามเก้าที่พี่ลำให้ผู้หญิงดู
นั่นกูเมาไอ้เหี้ย รู้เยอะรู้มากไอ้สัตว์ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ฮะโอ้ โอ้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 
อ่ะ
ใครต่อกูเข้าไปเลย
มันค่อยๆตะล่อมเด็กๆมันเป็นอย่างนี้นะหนู สวัสดีลูก ลายังเนี่ย
ขอลาพ่อลาแม่มาเที่ยวเหรอ
ไม่ตั้งหูมึงลาศาลพระภูมิมายัง
เครื่องประดับเขาพี่หลุยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลุงล้อเล่น เป็นลิเกปะเนี่ย ร้องลิเกได้ไหม เฮ้ยลิเกก็ได้เหรอมันเขาเป็นลิเกต้องจีบแบบลิเก เดี๋ยวร้องก่อนคู่กัน ลุงเป็นพระเอกเอ็งเป็นนางเอก มาข้างหน้าเดี๋ยวลูกมา <coughs> โอ้แม่ มะขามฝักดก เจ้าอยู่นครนายก ที่คนเขาลือ ว่าหวาน ต่อเลยลูก
ไอ้ทา มีทา มือ
พี่รักเจ้าเหนือใคร จะเอาน้องนั้นไว้ บนหิ้ง
ไอ้ที่เหมือนจะโกรธ
น้ำตา อายิง
พอลูกพอลูก
เอาไง
กูว่าล้มคณะเถอะถ้าทางเล่นขนาดนี้ไม่มีคนรู้หรอกเชื่อกู
พี่ไปจีบอะไรแบบจีบผู้หญิงไม่ต้องจูนเขาให้ติด ดูผมนี่
ชอบเฉยเลย
ไปไหม
นี่บอกมาดิว่าเอ้ยซื้อมะพร้าวให้หน่อยมะพร้าวอะไรมะพร้าว น้ำหอม
พี่มีอะไรสามอย่างสามคนแล้วแบ่งกันกินได้นะ
มีหกทีแรกมาสองมีสี่ทีแรกพี่สี่เอามาสองเอามาสองเจอแม่ยายเนี่ยแม่ยายบอกเลย เฮ้ย มาสี่ได้ไงกูหกอยู่ก็บอกเอาหกไม่ได้เหรอสี่ของกูสี่กูหกเขาบอกงี้
เฮ้ยมึงดูดิดำดงงงเลยนะ
ว่าอยู่
พี่ว่าอยู่เหรอ
ไอ้แจ๊ค ร้องเพลงคู่
เพลงนะ
นี่
เฮ้ย ไอ้ใหม่นี่ใหม่เนี่ยไอ้ข้างไหนวะ
ดูอะไรอยู่วะเนี่ยกู
ไอ้หนูสอนรามออกกี่โมง
จ้าแวะเวียนหาแม่แก้วตา แม่มาแม่มา มาแม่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 
ไม่ได้เททองแม่ ได้ทั้งแม่ทั้งใคร
ฮ่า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  เดี๋ยวพอประสาทกูไปเลย
ใช่นุ่นไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเคสวยน่ารัก เล่นเก่งมากนะเก่งมากเลยอะ สวยแท้ งามแท้
ร้องลิเกยังมีลูกคอ
ได้มา
ไม่มีอะไรสวยกว่านี้แล้ว
ได้มาพบ
จะบอกว่าเวลาแต่งลิเกสวยมาก
สวย
สวยมาก
เจ๊คนนี้ได้ป่ะ
นั่งดูลิเกอยู่จำได้ เจ๊ไงที่นั่งดูลิเกอยู่ไง
ฉันไม่ใช่เจ๊
ชื่อดำดงป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะ ถาม
เอาแบบขอฟังแบบกรจริงๆได้ไหม
นิดนึง
แม่สาวรุ่น ดารุณี ฉันเกิดเมื่อปีมะเมีย คุณพ่อ รักใคร เฝ้าไกลเกลี่ย ไม่เสื่อมเสีย สุขแสน รักษาศักดิ์ศรี ตระกูลสูงเหมือนดังนกยูง รำเพน